ตึกสะดุ้งพี่น้องมาเบิ่งวัยรุ่น โอ้ย น้ำท่วม
เจ้าหาตัว
บ่ มันสิเหยียบต่อ ว่าอยู่หาบ่เห็น ว่าไปวัดโทรมามื้อเช้านี่มีแต่พ่อใหญ่ไหมรับ อยากมานำเขาอีนี่ก็เดี๋ยวนี้ ห่วยตุ้มเลย
มักคนละอย่างนายเอ้ย ไม่เยอะก็มักตึกกระดุ้ง
เต็มคลองละบ่
โตคนมักฟ้อนมักลำในบาดนี่
ตีลงไปเลย น่าจะต่อหัวมึงน่ะ
มันหอดใส่นี่คือข่อยจื่อบ่ได้
น้าไม่เยอะน้อมเลยสัน
ฮะ สิบ่โง่ไอ้แต้มมึงหันบ่
ไป ไปก่อน
เปียกมันหลุบแต่ตะนานี่เบิ่งได้หัน
เปียกให้เขาพระอาบน้ำดอก ตึกสะดุ้งพี่น้องมาเบิ่งวัยรุ่น โอ้ย น้ำท่วม
เจ้าหาตัว
บ่ มันสิเหยียบต่อ ว่าอยู่หาบ่เห็น ว่าไปวัดโทรมามื้อเช้านี่มีแต่พ่อใหญ่ไหมรับ อยากมานำเขาอีนี่ก็เดี๋ยวนี้ ห่วยตุ้มเลย
มักคนละอย่างนายเอ้ย ไม่เยอะก็มักตึกกระดุ้ง
เต็มคลองละบ่
โตคนมักฟ้อนมักลำในบาดนี่
ตีลงไปเลย น่าจะต่อหัวมึงน่ะ
มันหอดใส่นี่คือข่อยจื่อบ่ได้
น้าไม่เยอะน้อมเลยสัน
ฮะ สิบ่โง่ไอ้แต้มมึงหันบ่
ไป ไปก่อน
เปียกมันหลุบแต่ตะนานี่เบิ่งได้หัน
เปียกให้เขาพระอาบน้ำดอก สวัสดีพี่น้องค่ะ พี่น้องมาฮอดบ้านเนาะ พี่น้องค่ะ ฮอดจอดถึงตั้งแต่มื้อเช้าแล้วล่ะ ไปถ่ายคลิปคุณยายเพิ่นไปตึกสะดุ้ง พี่น้องจ้า มาฮอดบ้านก็คือกินข้าวกินปลากัน ยายก็ไปตึกกระดุ้งมาได้ปลาซิวปลาอีหยังนะพี่น้องมาหมก เพิ่นเอามาหมกมื้อเช้านี้นะคะ เพิ่นก็เลยแบบว่ามาฮอดเช้าโพดบ่ได้นอนเนาะ นอนตื่นตั้งแต่ดึกๆดื่นๆ วันนี้ฮู้ซักก็ตื่นขึ้นก็เลย ไปเบิ่งยายนะ ไปดูคุณยาย อุ้ย ปากคือแตกขนาดไปท่าลิปมันเฝ้าพี่น้องค่ะ ไปเบิ่งคุณยายตึกกระดุ้ง ย่านเพิ่นไปผู้เดียว ใครแน่แต่ว่ามีหมู่น่ะ มันบ่เลิกก็เลย กลับมาไปเบิ่งไฮ่เบิ่งนานะคะ วันนี้ดิฉันก็มาถึงบ้านนอนหลับตื่นเป็นเต็มอิ่มเรียบร้อยนะคะ พาคุณตาไปหาหมอพี่น้องค่ะ คุณตาเพิ่นเป็นไปคลินิก ไปคลินิกเพิ่นแพ้อันอิหยังบ่รู้นำหัวเพิ่นนี่มีแต่ตุ่มแต่คัน ว่าจั่งใดก็น่าจะคันจากอิหยังจั่งซี้นะพี่น้อง ก็เลยพาไปคลินิก มื้อนี้คลินิก เราถ้าเพิ่นไปอีกอันวันจันทร์นะ ถ้าไปเบิ่งอาการ โอ้ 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 โทรศัพท์กับปีนเผาลง วันจันทร์นะคะพี่น้องครับ วันจันทร์จะได้ไปโรงพยาบาลอีกเทื่อนึง ไปโรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้อง จะไปตรวจเช็คอาการอะหยังเพิ่นนั่นล่ะ น้องผึ้งก็อยู่บ้านตอนนี้ ฝนตกฝนห้ามมันนี่เอาแดดออกเอาอีกแล้ว แสงคือมันมีมีแสงแล้ว
โอ้
อันนี้บอกไปตึกกระดูกเมื่อเช้านี่
ขาววบไปสิมันพอปล่อยด้วยแหละ
อันนี้ปลาขาวก็ไปยัง
ข้าเอาไปเอาถ้วยซ้ำดอกไม่ได้เอาหรอกอ่ะ
โอ้ทีมต้องโดดนี่ อันนี้มกปลา อันนี้ทอดปลาแดกปลาทอดหรือปิ้งนี่แม่
ทอดปลาแดก
ทอดปลาแดก
ทอดปลาแดก เห็นไหม
กับสองเถ่านี่มีแต่ผู้ป่วยอีโบลาเนี่ย พาป่วยไปหาหมอ มันคือบ่เข้มทำไม
แล้วปลาแดกไม่เห็นได้เต็มกับพวกนึงไม่เห็นเลยตอนมัน
มันบ่ใครเข้ม มันปนกบนะคะ
หมกเผ็ดตัว
อีบ่ามันอยู่ในข้อง มึงอย่าลงมานะ มันเป็นบูให้หน้ามือนี่ ปนกบ
แซ่บ
มกหีบ ไปไทยหนาบ้างเด้อ มึง ไฟบาแจกมันไฟจะอีปูมือนี่ แต่ไฟหลอดสนิทกับเสียค่าไฟอยู่
200กว่าพอ
ไฟดวงเดือนในเบิดเงิน
ยังเดียวยังไม่สวมก็มี
บ่ได้เปิดเบิดขึ้นเลยสะอันนี้ก็เปิดแต่ตอนกินข้าวนี่เปิดเลยก็แล้วนี่
ไม่ เปิดเบิดขึ้นอันนี้
อันนี้บอกกระจายนะเปิดขึ้นกระจายไฟทดลองครับ ถ้าดากแมวเนี่ย ไฟกับบอแจงซะหมอแบตเนี่ย
แม่เปิดแล้วเบิดขึ้นไฟหลอดเนี่ย ทั้งนั้นทั้งรับ
จะคว้าให้บอกมา อย่านั่ง
ร่างแล้วต้นมะคุงแล้วมันใจเบิดอ่ะของอีไม้ต้นยังไงลกๆกระจายมันเท่าไหร่
ฝนตกดูหลายฝนมันเป็นเอาจริงว่ามันตกทุกมือฝนก็ได้
ของแม่ทั้งมันกระจายเบิด แม่มักกระแดกได้มาแซ่บ
มันบ่ใครกินนะแม่ จำไปแหละพี่น้อง จีก็จะมกปิ้งใส่ใบตองกระแซบ มันเป็นมันบ่ค่อยเข้ม
มันรอค่อยแม่มาแล้วแม่เลยเสือบ่มา แล้วหันบ่ได้
ใช่ว่ากันตึกต่อบ่เช้านี่เป็นว่าเที่ยงว่าบ่ายบ่
เอ้าเบอร์11นาฬิกา แม่มา
ฝนตกลิ้น เช้า จะได้มาบ่ายๆมาผันฮ้อน
มื้อแรงมากกว่าเพิ่นอีกไปแก่
มื้อนี้เอ้านี่แดดสิตกอีกมื้อแลง ปลาขาวบ่แม่นนี่
ปลาขาวปลาเข็ง
ปลาขาวหมก
คนคือบ่ท่านบ่ท่านแบบเนาะ
อ่านมาฝดบ่บกได้ แจงหน่อไม้ไปวัดพี่น้อง
โอ้
แกงหน่อไม้ค่ะเบิ่งฝนตกพี่น้องฝนตกปีปีอยู่พุ่นน่ะ ใส่ลูกโดดไปแล้วด้วยนะจ๊ะ ท่านปรุงมาแม่ จะปรุงและบ่
ว้ามาขนาดแบบไปนั่นน่ะคือรถใจเด้
แกงหน่อไม้พี่น้องครับไปวัดกับคุณยายเลยครับอีตูกับ ปากกะเนียงพี่น้องค่ะง่มมืดไปเก็บ ตะเวนบ่ทันขึ้นตอนนั้นเพิ่งเอานะไปน่ะ ใครร้อนปลอดสารอยู่ ฝนตกแห้งพี่น้องจ้านี่ ก็เลยได้แต่ซ้ำนี่มาจ้ามากับกระซัง เปล่าหลายพี่น้องฝนตกข่อยก็เลยบืนไปเอาอันยานางกับ พาอีตูมาใส่แกงหน่อไม้ นี่นะคะ เราจะไปวัดกันนะจ๊ะ บวบใกล้จะสุกแล้วพี่น้อง เบื้องดังทานดังอันนี้นะจ๊ะ ครัวโบราณ ของคุณยาย บวบเริ่ม คุณละใส่แล้วก็ใส่ได้เริ่มใส่แล้วพี่น้อง เสร็จแล้วใส่อีตู่กับกระเนียงลงไปพี่น้องค่ะ อีตู่กับกระเนียงหอมห่วยๆ แกงไปวัดแล้วตื่นเช้าแห้งเกินตีห้า ตีสี่ตีห้าตื่นแล้วอุ้ยหอมขนาด เดี๋ยวบุญน้ำกันพี่น้องจ้าสาธุสาธุ เมืองพี่น้องฝนตก เราจะไปวัดกันนะคะ ฝนตกแบบจืนจืดพี่น้องจานเขาก็ได้ ตักแกงเราใหม่เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ หม้อหน่อยเข้ามาพี่น้องครับไปวัดกันพี่น้องฝนตกมันก็เลยเบิ่งว่าบ่เช้านะพี่น้องที่มัน6 โมงแล้วนะคะ ปกติมันก็สิแจ้งๆเนี่ยนะเป็นเพราะว่ามันครึ้มฟ้าครึ้มฝนน่าจะตกเบิดมือเลยพี่น้อง2 วันแล้วนะคะ ฝนตกตั้งแต่เมื่อวานวันนี้ก็ตกอีกแล้ว ตก2-3 มือซ้อนกันแล้วพี่น้อง มีแต่วัยสรุ่นพี่น้องมาวัดไม่ค่อยเป็นวัยสรุ่น คุณยาย มาวัดแต่เช้าพี่น้องฝนตกมืดตึ๊บ
เอาระบอโจหันค่อยเอาได้ไหมฉันไปเยี่ยมแล้ว นี่คืนเอาละบ่
เอาแล้ว
เออมาหน่อย จำบี
จำจำเบกเบก
อุ้ย ผู้อาวุโสโซเชียล
หากิน
อันนี้อะไร
กินของ
ผ้าถอยพี่น้อง
หมดแล้วทั้งกินทั้งเฮ็ดเด่นก็ไป
มันตั้งแซ่บ ผ้าถอยอุ้ยเล็บกระลอกไปแล้ว เอาไปเฮ็ดเล็บไหม
เดี๋ยวขอนั่งละ
พักนั่นก็คือ
แล้วก็ลงมา
อืม
ตัวกินอันละคำหละเออพูดโลด อ่ะกินข้าวบาทนี่
จักบอกออกเยอะจังเถื่ออีก
เอาไปทั้ง
เขาเก้าแล้ว เอา บ่เลยไม่เหมือน เอาจำใส่มะเขือนู่นน่ะ
ลาบข้างนั้นทำนี่ อันนี้ยืดเอาไปเด้อ
มันยาก
นี่จ้ำเอาลาบ
เอา
จำ